สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 น.ถึง 16 น.30 น.ทางช่อง 13 Family ในช่วง 4 โมงเย็นแบบนี้กับประเด็นสำคัญที่คุณไม่ควรพลาดนะคะเป็นรายการสดทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เนื่องในวันฉัตรมงคลหลายคนอยู่กับบ้านในเวลานี้ดูทีวีอยู่ดูช่อง 13 Family จึงอยากจะชวนคุยเรื่องสำคัญแต่เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวมากๆค่ะคือเรื่องของการจัดการขยะซึ่งเป็นอาหารเหลือทิ้งในแต่ละวันหลายท่านอาจจะปวดหัวหรือแม้แต่กระทั่งทำไปทุกวันจนชินไปนะคะว่ามีอาหารมีผักผลไม้ที่จำเป็นจะต้องทิ้งทั้งที่ยังมีสภาพดีอยู่นะคะหรือบางทีอาจจะใกล้หมดอายุเต็มทีบางทีอาจจะเป็นอาหารที่ปรุงมากเกินไปเกินปริมาณที่สมาชิกในบ้านจะรับประทานได้หมดนี่เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆแล้วก็เป็นปัญหาแม้แต่กระทั่งในครัวเรือนก็เป็นหนึ่งในปัญหา ที่ใหญ่กว่านั้นก็คืออาหารเหลือทิ้งในร้านอาหารนะคะผักผลไม้เหลือทิ้งในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ๆหลายคนก็หาทางออกไม่ได้แต่ว่ามีคนหนึ่งค่ะเขาเห็นปัญหานี้แล้วเขาก็คิดทางแก้ด้วยเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาก่อนที่จะไปดูรายละเอียดว่าแอปพลิเคชันนี้คืออะไรทำงานอย่างไรฝีมือคนไทยคิดได้ระดับนี้เนี่ยนะคะไปดูภาพยนตร์โฆษณาที่เขาทำขึ้นมาจำลองหรือสะท้อนเรื่องราวของนักพัฒนาแอปพลิเคชันนี้กันก่อนนะคะนำแสดงโดยคุณหมากปริญและคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันด้วยนะคะติดตามภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้กันก่อนค่ะ
ผมเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชัน ผมกำลังจะทำแอปพลิเคชัน ที่สร้างมูลค่ามหาศาล
เราว่า เราน่าจะทำอะไรบางอย่างกับอาหารเหลือพวกนี้ได้นะ
ประเทศเรามีอาหารเหลือที่ขายไม่หมดถูกทิ้งจากร้านค้าทุกวัน เฉพาะแค่ในกรุงเทพนะ ก็เป็นหมื่นๆร้านละ คิดดูเราทิ้งเงินลงถังขยะมากขนาดไหน
ถ้าเราเข้าถึงอาหารเหลือพวกนี้ได้เนี่ย มันน่าจะสร้างมูลค่ามหาศาลให้กับเรา
แล้วผมก็รู้ว่าจะสร้างมูลค่าให้อาหารพวกนี้ได้ยังไง
เสียวกันนะ
พี่ครับเดี๋ยว ทำอะไรครับจะทิ้งทำไม
หมดวันแล้วของเหลือต้องทิ้ง
เราไม่เสียดายเหรอคะ
ก็เสียดายนะครับแต่ ไม่รู้จะไปให้ใคร
แล้วถ้าพี่รู้อ่ะ
สมมุตินะว่านี่คืออาหารที่เหลือส่วนนี่คือถังขยะ และนี่ก็คือคนยากไร้ ทุกๆวันเนี่ยคนยากไร้ต้องไปที่ถังขยะเพื่อไปหาอาหารที่เหลือ แต่ถ้าเราเปลี่ยนถังขยะเนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของเราทุกคนก็จะรู้ว่าที่ไหนมีอาหารที่เหลือบ้างและที่ไหนมีคนต้องการอาหารบ้าง แต่ตอนนี้ ขาดอยู่อย่างเดียว
ขาดอะไร
ไม่มีคนช่วยเขียนโปรแกรม หมายถึงว่าเราก็ต้องไปติดต่อสิ่งที่เราจะทำ
ใช่ไหม ง่ายมากเลยเราทำเป็นทั้ง
นี่ไง
จะเอา
I believe we can fund you. Congratulations.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. ผมเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชัน ผมกำลังจะทำแอปพลิเคชัน ที่สร้างมูลค่ามหาศาล และเป็นมูลค่าที่มีค่าอย่างแท้จริง
นั่นคือเรื่องราวที่มาของแอปพลิเคชันนี้ ซึ่งเรากำลังจะได้ช่วยกันเติมเต็มโลกใบนี้ให้ดีขึ้นในเรื่องของการจัดการขยะ แล้วก็ได้ช่วยผู้หิวโหยด้วยนะคะพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกับนักพัฒนาแอปนี้กันค่ะ และตอนนี้แขกรับเชิญอยู่ในรายการแล้วนะคะ คุณสุทัศน์ รงรอง นักพัฒนาแอปพลิเคชัน ผู้ก่อตั้งและกรรมการบริหารบริษัทดูอินไทยจำกัด ซึ่งก็เป็นหนึ่งในกิจการเพื่อสังคมนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุทัศน์
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณเล้งนะคะ
ได้เลยครับ
ค่ะ คุณเล้งก่อนหน้าที่จะมาทำเรื่องแอปพลิเคชันที่ จะแก้ปัญหาเรื่องอาหารทิ้งเหลือเนี่ยนะคะ ก่อนหน้านี้เคยไปทำเว็บไซต์ที่แอฟริกาใต้ช่วยเล่าตรงนี้ให้ฟังนิดนึง
ครับ
เพราะว่ามันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เขาทำในวันนี้นะคะ
ครับ หลักๆก็คือสมัยนั้นเราเป็นนักศึกษา
ค่ะ
เราพัฒนาโปรแกรมเพื่อแข่งขันโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา
ค่ะ
เราได้รางวัลมาเยอะมากเลยครับ
อืม
เป็นรางวัลที่ว่าด้วยเราพัฒนาสิ่งที่อยากทำให้คนที่อยากขายของ
อืม
อีคอมเมิร์ซในสมัยนั้น
ค่ะ
มา matching กับคนที่อยากได้ของสิ่งนั้น
ค่ะ ซึ่งตอนนั้นยังเป็นเรื่องใหม่มาก
เราได้รางวัลมาเต็มเลย ใช่ครับเราได้รางวัลมาเต็มเลยครับ
เดี๋ยวนี้ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแต่ว่าคุณเล้งนี่คือเป็นทีมแรก
เยอะมากเยอะมาก
ๆ เลยที่ทำเรื่องนี้
ที่ทำในสมัยนั้นแล้วก็ได้รางวัลมาแต่มันก็กลายเป็นว่าพอเราอยากทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆมาเนี่ยครับเราก็จะไปสู้รบกับอะไรหลายอย่างในสมัยนั้นเรื่องของธุรกิจจริงๆเรื่องของอะไรแล้วเรายังเป็นนักศึกษาอยู่
โอ้ อืม อืม อืม
จนวันหนึ่งเนี่ยนอนดูทีวีสารคดี แล้วเห็นเด็กแอฟริกาใต้ไปขุดดินลงไปฟุตครึ่ง
ค่ะ
เอาดินที่มีความชื้นนิดนึงมาปั้นเป็นคุกกี้ตากไว้บนหลังคาใบจาก
ค่ะ
เอาไว้อยู่ในขวดโหลแล้วก็เอามากินนะฮะ ไอ้ความคิดที่ว่าเฮ้ยเรามีโปรแกรมที่ matching คนที่มีของอยากขายกับคนที่ไม่มีแล้วอยากได้
อืม
มันแค่พลิกความคิดนิดเดียวมันจะกลายเป็นคนที่มีอาหารเหลือ
อืม อืม
กับคนที่ต้องการอาหาร
อืม คือเลิกมองแต่เฉพาะเรื่องธุรกิจ
ใช่ครับ
มามองในแง่ของชีวิตแทน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยอยากจะไปช่วยเด็กแอฟริกาเลยเหรอตั้งแต่ตอนนั้น
อยากช่วยไหมแน่นอนผมว่าถ้าทุกคนได้เห็นเหมือนที่ผมเห็นแล้วมีเครื่องมือเหมือนที่ผมมีทุกคนคิดว่าอยากช่วยหมดแหละครับแต่หนทางมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นจริงๆ
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ
การที่เราอยู่เมืองไทยจะไปแอฟริกาใต้มันไปไม่ได้ครับ
ค่ะ
ผมก็เริ่มส่งอีเมลไปหาใครก็ไม่รู้ จากเครือข่ายสังคมสมัยนั้น MySpace High Five ที่ผมสามารถค้นเจอว่าเขาอยู่ในแอฟริกาใต้ประเทศอะไรผมก็ไม่รู้จัก
อืม อืม
ผมส่งไปเกิน200คนนะครับ
กลุ่มเป้าหมายเป็นใคร
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ส่งไปเรื่อยๆเพื่อบอกว่าไอมีโปรแกรมเนี้ย you ช่วยเอาโปรแกรมของไอเอาไปใช้ได้ไหม
200 กว่าคน
ก็คือส่งเท่าที่มีกำลัง
แล้วมีตอบรับ
ไม่มีครับ
กลับมากี่คนไม่มี
เขาจะบอกว่าเฮ้ย you เป็นพวกหื่นกามหรือเปล่าเฮ้ย you เป็นพวกมาขอแบบที่จะมาขอผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าส่งมาอย่างนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
เออ ไม่ สุจริตใจทำอะไรหรือเปล่า ค่ะ
จนวันหนึ่งก็มีคนตอบอีเมลกลับมา
ค่ะ
เขาบอกเขาชื่อโจเซฟเคยทำงานเรื่องช้างอยู่ที่แอฟริกาใต้
ค่ะ
เขายินดีช่วย
อืม
งั้นขอให้เขาได้ดู แนวคิดของคุณหน่อยบริบทของแอฟริกาใต้มันลำบากมากนะมันซับซ้อนมากนะ
อืม
ประเทศ you สมบูรณ์จะตาย I รู้จักประเทศ
อืม
you ดีประเทศไทยอุดมสมบูรณ์มีแผ่นดินทำแผ่นดินทองแต่แอฟริกาใต้ไม่เหมือนกันนะ
อืม อืม
มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ว่าเราสามารถที่จะ ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ไม่เชื่อว่ามันจะทำได้ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเราจะ จะเริ่มต้นก้าวเล็กๆของคนไทยไปช่วยคนที่อดตายที่แอฟริกาใต้
อืม
แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้เกิดที่ผมฮะ
ค่ะ
มันเกิดที่การเชื่อมโยงอื่นๆที่ผมสร้างมันขึ้นมาแล้วคนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งนั้น
ค่ะแต่เราต้องคิดก่อนทำก่อนแล้วเราก็ต้องเปิดตัวออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ขายความคิดออกไปไม่คือไม่หวังหวานออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่รู้ว่าใครจะตอบรับบ้างแต่ในที่สุดก็เจอ
ครับ ใช่ครับมันเลยเหมือนในวิดีโอที่บอกว่าสุดท้ายอะครับคุณค่าและความคิดที่ดีอะ มันจะตกผลึกเมื่อมันมีคนเห็นคุณค่าของมัน
อืมอืม
แต่เราอะรอถึงวันนั้นจริงหรือเปล่าเรากล้าที่จะใช่ครับ
เราอดทนไหมด้วย
ฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของการเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างเดียวคุณจะต้องเป็นนักพัฒนาตัวเองคุณต้องเป็นการนักพัฒนามุมมอง
อืม
คุณจะต้องเป็นนักพัฒนาที่กล้าออกไปนอกกรอบกล้าที่จะรอกล้าที่จะเสี่ยงแล้วก็กล้าที่จะคิดอะไรที่มันนอกเทคโนโลยีบ้าง
อืม ค่ะ
นอกความเป็นธุรกิจบ้าง
ค่ะ
อะไรประมาณนั้น
ต้องไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้อยู่ในหัว
ใช่ครับใช่ครับ
พอเราคิดว่าทุกอย่างเป็นไปได้มันก็จะเป็นไปได้จริงๆแต่ว่าบางอย่างช้าบางอย่างเร็วบางอย่างทำได้ด้วยมือเราเองบางอย่างต้องอาศัยคนอื่นช่วยแต่ว่า
บางอย่างเร็วใช่ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คุณเล้งก็เดินมาแบบนี้ตลอดในที่สุดก็เกิดเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยเรื่องของการแบ่งปันหรือบริจาคอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปให้กับเด็กๆที่แอฟริกาใต้
ที่กำลังจะอดตาย ใช่ครับแล้วใช้ที่นู่นคนที่นู่นบริหารจัดการทั้งหมด
ค่ะ
เราสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ในเมืองที่มีอาหารเหลือเยอะแยะแต่เขามีกฎว่าด้วย
ค่ะ
ถ้าเป็น US เป็นอยู่ฝั่งอเมริกาก็ต้องทิ้งเลยภายในวันนั้นเนื่องจากเขามีกฎเรื่องความปลอดภัยและมีกฎของอาหารของประเทศของเขา
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น ภัตตาคารใหญ่ๆเขาก็มีกฎว่าเขาต้องแบ่งให้พนักงานเขาก่อน
อืม
แล้วพนักงานเขาจะเอาไปทำอะไรเขาไม่รู้แต่ว่าพอเหลือจากตรงนั้นอีกค่อยเอาไปให้
อืม
แต่สิ่งที่ยากที่สุดแล้วเมืองไทยก็จะเจอก็คือว่าแล้วใครเป็นคนส่งอ่ะ
อืมอืมอืมใครจะลุกขึ้นมาทำคิดก็คิดได้นี่อะไรอย่างเงี้ยต่อ
ไม่ เราไม่ใช่ ใช่ครับเราไม่ใช่ UN ที่จะไปตั้งเต็นท์เราไม่ใช่คนที่จะไปตั้งเต็นท์แล้วบอกว่าฉันจะบริจาคอาหารตรงนี้ทุกวันอันนั้นยิ่งจะกลายเป็นการไปโอบอุ้ม
อ่า ค่ะ
ผู้ที่รู้สึกเขายากไร้อย่างนี้เขาก็ไม่ต้องทำอะไรสิก็มีกินสิ
อ่าฮะฮะแต่ในที่สุดเนี่ยกว่าจะฝ่าฟันเงื่อนไขอะไรต่างๆมาได้เว็บไซต์นี้ก็เกิดขึ้นและเป็นผลสำเร็จ
อือหือ ครับ ครับแล้วก็ได้ใช้งานจริง
อายุกี่ปีแล้วเฉพาะเว็บไซต์นั้น
ๆนี่เข้าปีที่8แล้วครับ
โอ้โห อย่างนี้คือพอมีความหวังพอมีอนาคตว่าเราจะเอาโมเดลแบบเนี้ยมาใช้ในบ้านเราได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแน่นอนฮะ
ฮะแล้วคุณเล้งก็เหมือนกับในหนังเนี่ยคือคุณหมากปรินเนี่ยนะคะ <laughs> เป็นตัวแทนคุณเล้งแต่ว่าจริงๆแล้วคุณเล้งเนี่ยคือนักพัฒนาแอปพลิเคชันแบบที่คุณยาย่า
ครับ ครับ
กำลัง
คล้ายๆกันที่ทำอย่างนั้นใช่ครับ
แสดงในนั้น ค่ะทีนี้เริ่มต้นคิดเรื่องแอปพลิเคชันนี้ในประเทศไทยว่าจะทำตรงเนี้ยขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเล้ง
ครับ คิดมาสักหลายปีแล้วครับแต่มันลอยๆเพราะมันตัวเราเองก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจมากพอที่จะรู้สึกว่าบริบทสังคมเรามันยังไม่ได้อดอยากขนาดนั้น
อืมอืม
อันนี้คือในมุมของผู้ก่อตั้งไอ้สิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเรายังมีกินมีใช้แต่ทั้งๆที่เราก็รู้แหละในใจเราเองก็รู้และเห็นข่าวทุกวันว่าก็มีคนที่ยากไร้
ค่ะ อ่า อืม
มีการบริจาคอาหารผู้ยากไร้มีอาหารเหลือตั้งเยอะเราก็เห็นอยู่ทุกวัน
อืม อืม
จนวันหนึ่งเราก็คิดว่าโฆษณานี้ออกมา
อืม
แทนที่คนทำโฆษณาจะเป็นเราเอาแรงบันดาลใจเราเนี่ยไปทำโฆษณา
อืม
สุดท้ายมันกลับกลายเป็นว่าโฆษณาเนี่ยมาให้แรงบันดาลใจไอ้คนทำนี่แหละ
มากระตุ้นว่าเฮ้ยทำสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมค่ะ
มันทำได้ใช่มันทำได้ครับ เราก็เลยออกเดินทางอีกรอบหนึ่งไปเจอผู้ยากไร้จริงๆลองไปดูตามศาลาว่าการกรุงเทพลองไป ยืนอยู่ตามตลาดไทยสักตอนตีสอง
อืม
ลองไปคุยกับเพื่อนเราที่เป็นร้านอาหารโต๊ะจีนลองไปคุยกับเพื่อนเราที่เป็นคนที่ทำงานโรงแรมลองไปคุยกับเพื่อนเราที่เป็น food court
อืม
เขาบอกเฮ้ยเขาพร้อมนะ
อืม
แต่คุณต้องมีโมเดลที่รับรองทั้งสังคมและฉันถ้าฉันจะทำเนี่ยฉันก็ต้องทำในระดับที่ฉันมีพลังและเหมาะสมสมควร
อืม อืม อืมอืม
แต่คุณต้องเปลี่ยนคนในสังคมร่วมกันไปด้วยถ้าจะให้ฉันทำอย่างเดียวฉันก็ไม่ไหวในวันหนึ่ง
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นพัฒนาแอปพลิเคชันตัวหนึ่งขึ้นมาก่อน
ค่ะ
ซึ่งเห็นอยู่ในวิดีโอเมื่อกี้ครับ
อืม เพื่อที่จะเป็นสื่อกลาง
เป้าหมายของมัน ใช่มันคือสื่อกลางครับ
ก่อนที่จะลงรายละเอียดว่ามันใช้งานยังไงและออกแบบแบบไหนเนี่ยนะคะคุณเล้งพอจะสะท้อนสถานการณ์การกำจัดอาหารเหลือทิ้งในบ้านเราแบบที่ไปทำข้อมูลมาหลายต่อหลายปีให้ฟังหน่อยสิคะเป็นยังไงบ้าง
ครับ คือเรามีอาหารเหลือเนี่ยถ้าในโลกเนี่ยครับ
อืม
ปีนึงประมาณ 1.5 ล้านตันหรือที่เหลือเรากินได้นะครับ
อืม อืมอืม
แล้วเราก็พบว่ามีอาหารเหลือในไทยเนี่ยเอาอย่างนี้ก่อนครับคนไทยยังงงๆระหว่างเศษอาหาร
ค่ะ
อาหารที่เหลือ
ค่ะ คือเราเหมาว่าเป็นขยะหมดอะค่ะเล้งใช่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับใช่ครับคือเราบริจาคเนี่ยหรือเราให้อาหารเนี่ยเราคงไม่ให้ สิ่งที่มันเป็นเศษอาหารเศษที่มันกินไม่ได้
ไม่ใช่ที่เหลือติดจานแล้วก็ไปบริจาคไม่ใช่แบบนั้นอันนั้นให้หมาให้แมวไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
มันคืออาหารที่ต้องกินได้
ค่ะ
แล้วสิ่งเหล่านี้ครับในกรุงเทพเนี่ย เอาแค่ที่มีอยู่นะครับผมว่าวันหนึ่งเนี่ย
เยอะมาก
10,000 ตันเนี่ยผมว่าถึงนะฮะ
อืมอืมอืม
ที่ทานได้นะครับ
ค่ะ
ทานได้ยังไม่เสียยังไม่หมดอายุ
พี่หนิงนึกถึงง่ายๆอะไรรู้ป่ะเวลาที่ไปที่ food court หรือว่าในห้างซึ่งก็มีแผนกอาหารปรุงสำเร็จแล้วเขาก็ใส่ถุงแพ็คเรียบร้อยเลยเนี่ย
ครับ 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 ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีคนมาซื้อในวันนั้นน่ะแล้วจนเวลาห้างปิดไอ้อย่างเงี้ยเป็นต้นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับอย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับ
พร้อมทานเลยอะค่ะ
พร้อมทานแล้วทานได้ด้วยในวันนั้นนะครับ
อ่า
แล้วก็มีคนที่พร้อมจะรอทานอยู่แล้วด้วย
แต่ว่าทั้งสองฝ่ายไม่มาเจอกัน
ครับ
เล้งถึงไปเห็นคนที่ไปคุยขยะ
ใช่ครับ
ตามตลาดไทยตามข้างถนน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มันมีคนพวกนั้นอยู่จริงๆและมันก็มีคนที่อยากจะช่วยอยู่จริงๆ
อืม อืม
คำถามคือตรงกลางที่เหมาะสมพอกับบริบทของสังคมที่
อืม
เป็นกลางพอที่จะรู้สึกว่าทุกคนสามารถเข้าใจมันได้แล้วใช้มันได้
อืม
สร้างความตระหนักแล้วเรียนรู้ร่วมกันได้
ค่ะ
แล้วน่ารักกว่าในเมืองไทยที่แอฟริกาใต้เยอะเลยครับเราไม่ได้ให้อาหารหรือว่าเราไม่ให้บริจาคอาหารแค่เพียงว่าเราเหลือครับในเมืองไทยเรายังมีบริบทไปวัดมาเนี่ย
อืม อืม
มีอาหารเหลือจากวัดเต็มเลยจะไปไหนดีอะ
ค่ะ
เรายังมีความน่ารักมากกว่านั้นอีกอะครับ
ค่ะเราอุดมสมบูรณ์มากกว่าแอฟริกาหลายร้อยเท่าค่ะ
ใช่ จนเราพร้อมที่จะแบ่งพอตอนนี้มันมีตัวกลางขึ้นมา
ค่ะ
ประเด็นต่อไปคือทำไงให้การแบ่งนั้นมันต่อเนื่อง
อืม
ทำยังไงให้การแบ่งนั้นมันเป็นไปได้ที่จะทำให้ทุกคนมีส่วนร่วมอย่างน้อยที่สุดผมไม่ได้มองว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ
ค่ะ
ผมมองว่าคนไทยควรจะเริ่มมาตระหนัก
อืม
แล้วตระหนักไม่พออย่างน้อยแอปพลิเคชันนี้ก็ทำให้เกิดการมีส่วนร่วม
อื
คือรู้สึกแล้วแล้วก็ได้ทำด้วย
สุดยอดเลยค่ะเล้งพอทำการบ้านลงพื้นที่เก็บข้อมูลแล้วโดยทักษะและความสามารถส่วนตัวคือเป็นนักพัฒนาแอปพลิเคชันอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทำเว็บได้ทำอะไรก็ได้อยู่ในสายเทคโนโลยีอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วก็เริ่มต้นคิดแอปขึ้นมา
ครับ
มันน่าจะคือยุคสมัยมันให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆมันคือถูกที่ถูกเวลาพอดี
เพราะถ้าเกิดพูดเรื่องนี้กัน10 ปีก่อนหน้านี้คงไม่เข้าใจแล้วมันก็ไม่เกิด
ไม่มีทางครับเพราะว่าใช่ที่แอฟริกาใต้ทุกวันนี้ระบบยังเป็น SMS ยังเป็นเว็บไซต์ธรรมดาเพราะที่นู่นเขารองรับตรงนั้นแล้วมันเหมาะสมแต่บ้านเราเนี่ยณเวลานี้วันนี้ที่เรามานั่งคุยกันโอ้โห
จังหวะมันได้เลย
มันได้พอดีครับใช่ครับ
ค่ะก็เลยเกิดเป็นแอปพลิเคชันใหม่ขึ้นมาใช้ชื่อว่า
Food Giving ครับ
Food Giving เลยนะคะ
ใช่ครับหรือเต็มๆเราขอเป็นเรียกว่า Food Giving Thailand
Food Giving Thailand
เพราะว่าแบรนด์นี้ผมมองว่าอนาคตเราอาจจะไป Food Giving
ทั้งโลก
ใช่ครับที่ประเทศอื่นก็ได้
ค่ะ
ครับ
Food Giving เนี่ยทำงานยังไงอธิบายก่อน
หลักๆก็คือมันแบ่งออกเป็นตัว D ภาษาอังกฤษ2ตัวคือ
ค่ะ
Discovery เราเนี่ยไปค้นพบผู้อดอยากที่ไหน
ค่ะ
ส่งข้อมูลเข้ามา อีก D อีกตัวหนึ่งคือ Delivery
ค่ะ
เราเนี่ย
จัดส่งให้
ไปจะส่งอาหารให้ยังไง นะครับเรามองแค่ว่าทำแค่2สิ่งนี้แหละคุณก็สามารถตระหนักอะไรได้แล้วแหละ
ค่ะ
ครับโดยการที่ถ่ายรูป หรือว่าส่ง location ส่งข้อมูลของผู้ที่อดอยากที่คุณเห็นในทุกที่เนี่ยเข้ามาได้
พี่หนิงกำลังจะถามเรื่องอย่างนี้พอดีสมมุติว่าให้ตัวตนเนี่ยเขาแสดงตัวตนว่าเขาอยู่ที่ไหนเขาต้องการอาหารนี่คงลำบากเพราะว่าเป็นกลุ่มคนยากไร้ที่ไม่
คงลำบากครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ต้องหวังว่าเขาจะมีโทรศัพท์มีสมาร์ทโฟน
คืออย่าไปคิดว่าจะให้เขาเป็นคน request หรือเป็นคนเรียกร้อง
แปลว่าสังคมต้องช่วยกัน
ใช่ครับเรายืมมือของทุกคนในสังคมมามีส่วนร่วม
แปลว่าดีแรกเนี่ยคืออย่างเช่นพี่หนิงอย่างเช่นท่านผู้ชม
ครับ
ไปเห็นคนยากไร้ที่ไหนคนจรจัดที่ไหนคนหิวโหยที่ไหนเราถ่ายรูปเขาเหรอ
ครับ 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 ถ่ายรูป
หรือแชร์ location
แชร์ location ก็ได้ครับหรือ
แล้วบอกเข้ามาในแอปนี้
ใช่ครับถ้าเป็นรูปเป็นหน้าคนเนี้ยเรามีเรื่องของการจัดการเรื่องความเป็นส่วนตัวให้อะไรเงี้ยแต่เราขอเก็บข้อมูลพวกนี้ไว้อะไรเงี้ยครับ
ใช่มันเป็นเรื่อง อ๋อค่ะก็เอาละสมมติพี่หนิงไปเจอพี่หนิงก็แชร์
ครับ
location เข้ามาในที่นี้คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะคะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก่อนเพื่อให้เราเป็นสมาชิกอยู่ในสังคมอันนี้ก่อน
ครับ ครับ ใช่ก่อนใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จปุ๊บพอไปเจอปุ๊บแชร์ location มาอาจจะโน้ตมาสั้นๆว่าที่ไหนอะไรยังไงด้วยต่อไปเล้งทำยังไง
ใช่ครับ ใช่ครับ ต่อไปก็จะเป็นฝั่ง Deliver เราอยู่ใกล้ๆตรงนี้ลองเปิดแอปขึ้นมาดูก็อาจจะเห็นว่ามีพื้นที่หรือว่ามีคนยากไร้อยู่ใกล้ๆเราหรือเรามีอาหารที่เหลือเนี่ยแถวบ้านเราอาจจะมีใครสักคนที่เคยมา Discovery มาค้นพบใครบางคนที่หิวอยู่ตรงนี้ไว้ คือเราไม่อยากให้มองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวแต่คำว่าไม่ไกลตัวในเชิงปฏิบัติมันควรจะเป็นใกล้บ้านได้ใกล้ท้องถิ่นใกล้ที่เราอยู่เราสามารถเดินหยิบเอาไปให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะค่ะเหมือนกับคนที่อยู่ช่อง3อยู่อาคารมาลีนนท์ถนนพระราม4 คลองเตยแล้วก็มีคนถ่ายภาพหรือว่าแชร์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
location มาว่ามีคนต้องการอาหารอยู่บริเวณนี้
ใช่ครับ
เราก็เนี่ยตอนกลางวันโอ้โห ทานกันเต็มโต๊ะเลยเหลือเอาล่ะดูซิเข้าไปดูในแอปซิว่าแถวนี้มีคนต้องการอาหารไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
เราก็ออกไปให้เขา
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
แต่ในบริบทหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้ยากในเชิงความเข้าใจของการใช้แอปแต่มันไปยากตรงที่ว่าทำยังไงเราจะให้ผู้คนตระหนักในเวลาเดียวกันด้วยเราก็เลยอาจจะเสริมส่วนหนึ่งเช่นต้องมี
อืม อืม
checklist ก่อนนะอาหารมันใหม่จริงหรือเปล่ามีโอกาสปนเปื้อนไหมคุณ
ใช่
checklist พวกนี้ครบหรือยัง
ค่ะ
ถ้าไม่ครบคุณอย่าเอาไปให้นะ
ค่ะ
เราพยายามที่จะใส่ข้อมูลประสบการณ์ผู้ใช้พวกนี้เข้าไปให้มันเกิดไม่ใช่แค่การใช้แอปแล้วก็จบไป
คือแนะนำเป็นพี่เลี้ยงให้คนที่เข้ามาอยู่ในสังคมนี้ด้วยทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ
แนะนำให้ด้วย ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับไม่งั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแค่ ธุรกิจอาหารมาทำก็เขาก็ทำในส่วนของเขาซึ่งเขาก็ทำของเขาอยู่แล้วแต่ถ้าคนในสังคมไม่ได้ตระหนักร่วมกันมันก็จะไม่เกิดการชนกันจริงๆระหว่างคนที่มีอาหารเหลือกับคนที่ต้องการบริจาคเพราะสังคมต้องมีส่วนร่วมจริงๆ
อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
สรุปแล้วเนี่ยพอเราคิดถึงการบริหารจัดการเนี่ยจริงๆแล้วคือคนพัฒนาแอปไม่ได้ยุ่งยาก
ครับ
คนที่ทำเป็นฝ่ายสนับสนุนข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่ได้ยุ่งยาก
ไม่ได้ยุ่งยากครับ
ปัญหาคือสร้างการตระหนักรู้
ครับ
แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมระหว่างผู้ใช้ในสังคมนี้เอง
ใช่ครับ
ทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับ
ผู้รับใช่ครับ
และนี่เล้งมีแผนยังไงจะกระตุ้นยังไงให้มันเกิดการตระหนักรู้แบบนี้มากๆแล้วมีคนดาวน์โหลดและมีคนช่วยกันแชร์ช่วยกันบริจาคอาหารมาก
โอเคครับ ครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเริ่มต้นที่วิดีโอ
ๆอืม
ซึ่งถามว่าทำไมต้องเริ่มตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจได้ด้วยความเป็นสังคมรุ่นใหม่ทุกวันนี้มันทำให้คนเริ่มรู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันใกล้ตัวมากขึ้นอย่างน้อยผมว่าวิดีโอมันจะสื่อตรงนั้นนะครับ
อืม ค่ะก็นี่เป็นยุคไวรัลวิดีโอด้วยนะคะ
ต่อมา ใช่ครับใช่ครับ
คือแชร์กันแชร์กันแล้วก็
ใช่ไปเรื่อยๆดีมากนะครับดีมากครับดีมากครับถ้าวิดีโอถูกแนวเงี้ยผมว่าไปได้แล้วก็ต่อมาเรามีแอปคนที่ดูวิดีโอแล้วเขาอย่างน้อยคนดูวิดีโอใครสักคนที่สนใจแล้วอยากโหลดต่อ
ฮ้อ มันมีอย่างงี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้ อืม อา
ไปโหลดแอปพลิเคชันมาลองใช้เกิดได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วผมว่าแค่คนคนเดียวใช้แอปครั้งเดียวแล้วลบทิ้งแต่อย่างน้อยคุณได้แบ่งจริงๆแอปมันก็ตอบโจทย์ของมันแล้วเพราะมันไม่ได้สร้างการให้อาหาร
อืม อืมอืม
มันสร้างความตระหนักในใจของคนคนนั้นแล้ว
อืมอืม
ผมยังเชื่อเรื่องนี้อยู่
อืมอืม
นะครับฉะนั้น แผนสุดท้ายของเราคือเราไม่ได้มีแค่ food giving ที่เป็นแอปพลิเคชันอันนี้คือต้นแบบหรือว่าแนวนำร่องที่ทำให้คนในสังคมตระหนัก
ค่ะ อืม
แต่ช่วงสุดท้ายก็คือเรามีแอปพลิเคชันคู่ขนานอีกหลายแนวมากเลยครับที่ไป
อ๋อ
ทำงานกับ food court ที่ไปทำงานกับการทำงานเรื่องความมั่นคงทางอาหาร
อืม อืม
Food Giving จะมาตอบโจทย์เหล่านี้แต่ค่อยๆตอบไปทีละส่วนแต่อยากให้สังคมโดยรวมได้ตระหนักก่อนว่าการให้ไม่ได้ยาก
ค่ะ อืม
แล้วการให้อย่างมีความรู้และรู้เท่าทัน ทั้งตัวผู้ให้และตัวผู้รับผมมองว่าตรงนี้แหละครับที่จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่มันจะสร้างแรงกระเพื่อมที่ไม่น้อยได้แน่นอนในอนาคตอันใกล้
อืม อืม อืมอืมอืมทำให้มันเกิดอย่างแข็งแรงแล้วก็อยู่อย่างยั่งยืนด้วยจิตสำนึกซึ่งยุคนี้ประเทศไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีเรื่องของจิตอาสานี่เยอะมากแล้วก็ขยายตัวเยอะมากแล้วก็มีคนมีกำลังเยอะมาก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้ดังนั้นก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของแอปพลิเคชันนี้ต่อไปที่เล้งพูดถึงน่าจะหมายถึงเข้าไปอยู่ในระดับองค์กร
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เข้าไปอยู่ในระดับซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่
ใช่ครับ
หรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไป
ใช่ครับที่จะเป็นอีกระบบหนึ่งแต่ว่ามาเชื่อมโยงกับ Food Giving อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
กลับมา อีกประเด็นหนึ่งย้อนกลับมาใกล้ตัวเป็นตัวอย่างสำหรับคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่และอาจจะเป็นคุณแม่บ้าน
ครับ
เป็นคุณแม่บ้านเนี่ย
ครับ
สำคัญมากๆเลยแล้วเป็นฐานใหญ่มากเลยนะ
อันนี้ใกล้ใช่ครับทั้งประเทศ <laughs> มีแม่บ้านอยู่
สมมุติว่าเปิดตู้เย็น
ครับ
เราจะเลือกยังไงว่าอันเนี้ยคือเราควรจะส่งต่อ
ครับ
ผ่านfood giving
ครับ มันใกล้หมดอายุ
อืม
ฉันกินไม่ได้เพราะว่ามันฉันรู้สึกว่ามันจะเน่าแล้วจริงๆมันกินได้อยู่
อืมอืม อืม
อาหารที่ทำเกินไป
อืม
แต่ทำเกินไปไม่ใช่กินเสร็จก่อนนะครับถ้าคิดได้แล้วว่าทำเกินไปก็แบ่งไว้เลยแบ่งไว้เลยใช่ครับแบ่งไว้เลยครับ
ค่ะ ไม่หมดแน่ๆเนี่ยแบ่งไว้เลย
แล้วก็เปิดตู้เย็นมาเนี่ยผมว่าที่เห็นแน่ๆคือผักผลไม้
จริง
ของสดทั้งหลายที่มีอายุในการวางเนี่ย
พี่คนหนึ่งล่ะ
น้อยใช่ครับ
หรือบางทีท่านผู้ชมอาจจะมีอารมณ์เดียวกันนะคะซื้อหัวหอมมาจนมันจะงอกอะค่ะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะรู้แล้วว่ามันไม่ไหวแล้วเราคงไม่เอามาปรุงอาหารเนี่ยอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ หาถุงไว้หนึ่งใบ หาอะไรมา ไว้รัดถุงแพ็คเข้าไว้แล้วผมว่า มันก็เป็นสิ่งที่พร้อมที่จะออกไปสู่คนที่เขาจะได้รับมันแต่ว่าในเชิงในมุมคนไทยผมมองว่าสำเร็จรูป
นี่คือ ง่ายกว่า
จะง่ายกว่า
สำเร็จรูปง่ายกว่าการเลี้ยงโต๊ะจีนปริมาณมากๆแต่ว่าแขกมาไม่ตามจำนวนที่เราออกแบบไว้อะไรอย่างเงี้ยพวกนี้นี่คือจะเป็นปริมาณมากๆแล้วก็เวลาที่ไปช่วยใครมันก็จะเป็นรูปธรรมมาก
ใช่ครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ ไม่เต็มโต๊ะ ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ค่ะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยนะคะการกระตุ้นเตือนในระดับครัวเรือนก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีที่ อย่างน้อยเราก็ตระหนักรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้อยู่นะมันมีคนขาดแคลนอาหารอยู่นะแต่ทำไมเราซื้อทิ้งซื้อขว้างกินทิ้งกินขว้างอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
มันเป็นลูกโซ่ไปหลายๆเรื่องเลยนะคะ
แล้วมันไปสร้างวัฏจักรแย่ๆทีหลังอีกเต็มเต็มไปหมดเลยครับทั้งเรื่องการจัดการขยะของประเทศทั้งเรื่องของกระบวนการที่เราบำบัดน้ำเสียซึ่งเกิดจากขยะที่มันมีอะไรอย่างเงี้ยมันมีอีกเยอะเยอะมากเลยครับ
อืมอืม อืม จนกระทั่งลดโลกร้อนเลย
ใช่ครับจนไปถึงเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์บนโลกเลยครับ
<laughs> จริง ค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะให้ เล้งอธิบายว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดตัวเมื่อไหร่ดาวน์โหลดกันได้เมื่อไหร่
ครับ ตอนนี้เรากำลัง test แล้วครับเรากำลังทดสอบแล้วคิดว่าจะเปิดตัวให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฟรีนะครับ
ค่ะ
ประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือน
อืม
แล้วโครงการจะเปิดตัวจริงๆเนี่ยประมาณปลายเดือนนี้ครับ
โอ้ค่ะ
ก็ เดี๋ยวยังไงก็อัปเดตทาง Facebook แล้วอาจจะฝากพี่หนิงช่วยอัปเดตอีกทีหนึ่งได้ครับ
ค่ะ ค่ะทาง Facebook ก็คือสามารถเข้าไปแล้วก็ใช้ชื่อ Food Giving ได้เลยเหรอคะ
ครับเดี๋ยวกำลังพัฒนาตัวเพจ Food Giving Thailand ขึ้นมาครับ
เยี่ยมเลย ต่อไปในอนาคตที่บอกว่าพอเราพัฒนาแอปพลิเคชันในระดับของประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
เล้ง เห็นวิสัยทัศน์เล้งแล้วเนี่ยว่าจะขยายไประดับโลกแอปพลิเคชันเดี๋ยวนี้มันเชื่อมโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะมันมีโครงการยังไงต่อ
ใช่ครับ คือคำว่าไประดับโลกไม่ใช่ว่าเราจะไปแบบยิ่งใหญ่นะครับแต่เรากำลังจะบอกว่ามันมีพื้นที่และบริบทที่คล้ายกับแอฟริกาใต้ที่คล้ายกับในประเทศไทย
ฮะ อืม
ถ้าเรามีโมเดลพวกนี้เราก็แค่ Copy มันไปวางแล้วก็เปลี่ยนบริบทให้มันตรงกับประเทศนั้นๆ
ค่ะ
หาคนที่เขาเข้าใจเราดูแล
ค่ะ
มันไม่ใช่สุทัศน์ รงรองไป food giving ที่เวียดนามที่อินโดมันจะกลายเป็นใครสักคนหนึ่งที่อินโด
ค่ะ แล้วใช้โมเดลแบบนี้ไปต่อยอด
เอาโมเดลนี้ไปทำเป็น food giving ขึ้นมา
พี่หนิงนึกถึงอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่เพียงแต่คนที่ขาดแคลนอาหารหรือผู้หิวโหยผู้ยากไร้ในชีวิตประจำวันที่เราเห็นนะคะ
ครับ ครับ
ในกรณีภัยพิบัติมันจะสำคัญมากๆเลย
จริงๆ ตรงนี้แหละครับตรงนี้คือสิ่งที่จริงๆพี่หนิงพูดถูก
อยู่ในใจไหม
มันคือแผนของเรา <laughs> ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องนี้ครับเขาเรียกว่าความมั่นคงทางอาหารและความมั่นคงหนึ่งที่โลกนี้ต้องการจริงๆคือ
อืม อืม อืม
วันที่เกิดภัยพิบัติ
ค่ะ วันนี้เราอาจจะไม่สะดุ้งสะเทือน
ไม่ได้เห็นคุณค่ามันเท่ากับที่วันหนึ่งที่เรารู้ว่า ไอ้การที่แบ่งปันเรื่องพวกนี้แล้วเรากล้าที่จะแบ่งปันแล้วรู้ว่าต้องแบ่งปันยังไงให้ถูกต้องเนี่ย
อืม
วันที่ประเทศวันที่โลกมันเกิดภัยพิบัติร้ายแรงขึ้นมา
อืม
ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันเรื่องพวกนี้ที่ดีตั้งแต่ต้นรู้ว่าต้องแบ่งยังไงให้ยังไงเครื่องมือที่ใช้เป็นยังไงจิตสำนึกเป็นยังไง
อืม อืม
ผมว่านั่นต่างหากคือความสวยงามที่แท้จริงที่แอปพลิเคชันมันสร้างไม่ได้แต่มนุษย์ต่างหากที่เป็นคนสร้าง
ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะเล้งสมแล้วที่เป็น
ครับผม
ผู้ประกอบการกิจการเพื่อสังคมคนหนึ่งในประเทศไทยที่เราควรจะสนับสนุนนะคะแล้วก็ พี่หนิงเห็นผลงานของเล้งที่พยายามจะไปเผยแพร่แนวคิด
ครับ
ทั้งเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ ครับ
ทั้งเรื่องของการสร้างความเป็นผู้นำสร้างการมีจิตอาสาให้กับน้องๆนักเรียนและเยาวชน
ครับ ครับ
ต้องขอชื่นชมจริงๆนะคะและสุดท้ายนี้อยากจะให้เล้งพูดไปถึงน้องรุ่นใหม่วันนี้วันหยุดคงจะมีคนอยู่หน้าจอเราเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เล้งกระตุ้นหรือว่ามีข้อคิดที่อยากจะบอกไปยังน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไงบ้าง
หน้าจอ ครับ ครับก็ สำหรับน้องๆรุ่นใหม่นะครับ ขอฝากเป็น 4D ที่ผมใช้แล้วกันนะครับ ชีวิตมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราฝันว่าจะเป็นอะไรมันเริ่มต้นที่เราค้นพบอะไรในชีวิตนะครับเมื่อการค้นพบนั้นมันแข็งแรง เราก็จะฝันมีฝันที่แข็งแรง เมื่อการมีฝันที่แข็งแรงเราจะทำอะไรได้มันแข็งแรงมากขึ้นด้วยการออกแบบด้วยการวางแผนและสุดท้ายการลงมือทำนั้นก็จะแข็งแรงแล้วก็ส่งเรื่องดีๆให้ผู้คน แต่คนส่วนใหญ่เด็กรุ่นใหม่กลับไปฝันก่อน
อืม
โดยไม่ตั้งคำถามกับการค้นพบนั้น ผมอยากให้เด็กรุ่นใหม่ทุกคนกล้าที่จะค้นพบเรื่องราวดีๆกล้าที่จะตั้งคำถามกับทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตในทุกๆวันหันมือออกไปข้างนอกเอาเครื่องออกจากข้างนอกมองโลกสัก 2-3 นาทีดูความสวยงามข้างนอกแล้วคุณจะรู้ว่าการค้นพบปัญหาและความสวยงามมันเกิดขึ้นในทุกวัน
ค่ะ
อยากให้เด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างนั้นครับ
นี่ไม่น่าเชื่อว่าเราพูดอยู่กับมนุษย์ไอทีนะ <laughs> มนุษย์ไอทียุคนี้เนี่ยต้อง มีวิสัยทัศน์มีวิธีคิดที่ต่างไปจากเดิมนะคะเพราะมันต้องเชื่อมโยงกับโลกใบนี้นะ
ครับ ผมไม่อยากให้คนไอทีอยู่ในกรอบหรือว่านั่งคิดเอาเองว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ในห้องสี่เหลี่ยมผมว่าสุดท้ายไอทีมันเป็นแค่
อืม
70% ครับอีก 30% มันต้องเว้นพื้นที่ให้ มนุษย์เป็นคนตัดสินเทคโนโลยีนั้น
อืม
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีนั้นอย่างถูกทาง
และคนที่เป็นผู้ประกอบการเพื่อสังคมอย่างคุณเล้งเนี่ยอยู่ได้ในเชิงธุรกิจไหม
อยู่ได้ครับเรามีองค์กรเรามีทีมพัฒนาเป็น10ชีวิตที่พร้อมเข้ามาช่วยเราเราหล่อเลี้ยงพวกเขาได้
อื ม
เราพิสูจน์ให้เห็นว่าเราทำงานที่สร้างสรรค์ได้เงินมาอย่างสร้างสรรค์และใช้เงินไปอย่างสร้างสรรค์ได้ในประเทศไทย
ด้วยทักษะความรู้ความสามารถทางด้าน IT ด้วย
ครับและก็มีคนที่ทำแบบเราอีกมหาศาลแค่พวกเขายังไม่ปรากฏตัวแค่นั้นเองครับ
ขอบคุณมากนะคะเล้งที่มาปรากฏตัวในรายการของเราแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้
ยินดีมากครับ <laughs> เป็นเกียรติมากครับ
แล้วก็จะติดตามความเคลื่อนไหวของแอปพลิเคชัน
ครับ
Food Giving ต่อไปนะคะให้ไปถึงระดับโลกเลยนะคะคุณเล้ง
ยินดีมากครับ ขอบพระคุณครับ
ที่เหลือก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน การมีส่วนร่วมของผู้ที่ ใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันอย่างเราๆนี่แหละค่ะ มีสมาร์ทโฟน ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ นานาเพื่อความบันเทิง เพื่อความสุขสบาย หรือว่าความสะดวกในการซื้อมาขายไปอะไรต่างๆ มากมาย รวมไปถึงการใช้ประโยชน์ในเชิงความรู้ แต่ว่าการใช้ประโยชน์แอปพลิเคชันที่ช่วยคนอื่นได้ด้วย เติมเต็มจิตวิญญาณของเราได้ด้วย นี่จะยิ่งมีพลังมากๆเลย แล้วก็จะตอบโจทย์โลกใบนี้ที่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการการแบ่งปันนะคะ ทุกบ้านมีอาหารเหลืออย่าลืมนะคะ ขณะที่คนหิวโหยก็มีอยู่ทุกที่แอปพลิเคชันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์และเชื่อมโยงระหว่างผู้ให้กับผู้รับค่ะ วันนี้ Lightning Talk กับสายสวรรค์ ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณคุณเล้งมากๆนะคะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในวันนี้ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 4 โมงเย็นกับประเด็นสำคัญที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ